เมื่อวานก็เป็นวันเกิดของผมนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆฝูงๆ แล้วก็ FC แฟนคลับทั้งหลายนะครับ แล้วก็ลูกๆหลานๆนะครับ ขอบคุณมากๆ ทุกคำอวยพรมีความหมายสำหรับผมมาก วันเกิดปีนี้ผมมีความสุขมากครับขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนผมนะครับ แล้วก็ ให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ
อุ้ย เดี๋ยวนะเขามาร่วมอวยพรด้วยเหรอคะ
อะไร โอ้อันนั้นชอบครับชิงร้อยชอบครับ ชอบช่องนี้ด้วยครับ ชอบช่องนี้ด้วยครับอ่ะขอบคุณทุกคำอวยพรนะ
เออ
ผมไม่ใช่ตลกเบอร์หนึ่งของใคร และผมก็ไม่ใช่ตลกเบอร์สองแต่เป็นตลกเบอร์รองๆที่อยู่ในใจของคนไทยตลอดกาล
โอ้ย ไปแล้วมันน่ะ
ชอบชอบเลย
สงสัยไม่ได้อัดชิงร้อยมานานเก็บกดเออหัวเราะ
ชอบชอบ ชอบชอบช่องนี้ชอบรายการนี้ด้วย แต่ไม่ชอบไอ้ คนนี้ยิ่งชอบตัวนี้ยิ่งชอบไอ้ตัวเนี้ย
อุ้ย
ไอ้ตัวนี้ยิ่งชอบไอ้ตัวนี้ชอบมากเลยตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยชอบนี่ไอ้ตัวนี้ชอบไอ้ตัวนี้ชอบไอ้นี่รักครอบครัวตัวเนี้ย นี่คนนี้ไม่ค่อยชอบอันนี้มันไม่ค่อย รักครอบครัว
ดูตัวเองเอาดูตัวเองอีกแล้ว
ชอบชอบ ไอ้นี่ตัวนี้เล่นดีเนี่ย
เอาไอ้นี่มีเมียน้อยที่เชียงรายนี่คนเนี้ย โอเค